ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ที่น่ารักทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับว้าเหว่เวฟนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำในส่วนของวิธีการลงดันนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนาะที่ เพิ่ง ก้าวสู่นะครับเพิ่งเลเวลเจ็ดร้อยแล้วก็ก้าวสู่เข้ากับโลกสองนะครับผมตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการลงดันนะครับ แล้วก็ว่าแนะนำว่ามีดันอะไรบ้างเนาะคร่าวๆแล้วเราก็จะแสดง ดันหนึ่งดันเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับผม นะฮะตรงนี้ถ้าดันคืออะไรนะครับดันเจียนคือ จะมีให้เลือกนะครับในในส่วนของผลปีศาจที่เราเลือกนะครับ ก็อย่างเช่นนะครับผม เดี๋ยวผมเอาให้ดูนะฮะ อย่างเช่นนี่อ่ะมันก็จะมีไม่กี่ผลแล้วครับที่ สามารถทำเป็นผลตื่นก็คือเป็น awake skill ได้นั่นเองนะครับ ก็จะมีนี่เลยครับแป้งโดนะครับผมก็คือเป็นในส่วนของผลโมจินะครับ ผลฟีนิกซ์ผลสไปซ์นะครับผลแมกมาผลปีศาจผล ผลนี่ผลนี้ก็ได้ครับผลแสง ผลไฟนะครับผลทราย ผลน้ำแข็งนะครับ สามารถทำผลตื่นได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ยังไงเดี๋ยวผมจะมา แนะนำนะครับในส่วนของการเริ่มต้นลงดันครั้งแรกนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ตอนเราเกิดมานะครับ เราจะมาอยู่นี่นะครับ ท่าเรือนะครับ เราจะมาจากคนกัปตันคนนี้เลยเนาะนะครับ ก็ตรงนี้ผมจะบอกก่อนเลยว่าวิธีการลงดันตรงเนี้ย เริ่มเลเวลเนาะเลเวลที่จะลงได้นะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ก็จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาเวลตาม quest ไปก่อนนะครับ ผมให้ให้เวล หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ถึงจะได้ในส่วนของตัวการลงดันตรงนี้ขึ้นมา เริ่มแรกครับ เรา จะบินไปนะครับ ในส่วนของตัวเกาะนะครับ Hot and Cool นะครับ หรือร้อนร้อนเย็นเกาะร้อนเย็นนั่นเองนะครับ จะอยู่ทางด้านตรงเข้ามาเลยเนาะ ตรงนั้นคือท่าเรือใช่ไหมครับ เราก็จะวิ่งตรงมาหรือบินตรงมานะครับ เราจะมาทางเส้นทางตรง Green Zone นะครับผม เราจะอยู่หลัง Green Zone เลยครับ เพราะว่าในส่วนของการเปิดดันตรงนี้นะครับ ผมต้อง แจ้งให้ทราบด้วยว่ามันมีการใส่รหัสเนาะ มีการใส่รหัสด้วยนะครับ ก่อนที่จะเปิดประตูได้ ก็น่าจะต้องใส่ทุกครั้งนะครับ ถ้าเราออกเกมไปเนี่ยแล้วเข้ามาใหม่ เราก็ต้องต้องใส่ใหม่นะครับ ตรงนี้ก็ จะแคปไว้ก็ได้เนาะ หรือว่า จำจำเอาก็ได้ครับ ไม่ยากนะฮะ เดี๋ยว นะครับ นี่เรามาถึง ในส่วนของเกาะร้อนและเย็นนะครับ เราตรงเรามันจะมีทั้งร้อนทั้งเย็นเนาะ เราก็ตรงมาเกาะเย็นเลยนะครับ บินมาเลยครับ อ่ะ พอบินมาเสร็จนะครับ ก็จะเจอปราสาทนะครับ ในส่วนของตรงเกาะเย็นนะครับผมก็ให้ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราเดินเข้าไปนะครับ จะเห็นได้ว่า มันจะมีจอนะครับ จอมอนิเตอร์แสงสีขาวนะฮะให้เราเดินเข้ามาเลยอ่าสิ่งแรกที่ต้องทำนะครับ ให้ท่านผู้ชมเป็นเปลี่ยนเป็นมือเปล่านะครับผมแล้วก็ กดตุ่มนะครับ สีเทาที่อยู่ด้านหน้าของผมตรงนี้นะฮะเริ่มเรียงสีไปนะครับ มันจะเป็นรหัสของมันเนาะเริ่มด้วยสีแรกนะครับ เป็นสีแดง นะครับผมสีที่สองเป็นสีน้ำเงินนะครับ สีที่สาม เป็นสีเขียวนะครับ ผมสีที่สี่สีสุดท้ายนะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับย้ำนะครับว่า ต้องใช้เป็นมือเปล่าเท่านั้นนะครับ ในการกดไม่งั้นเดี๋ยวมันก็ต้องกดไม่ติดนะฮะ ก็รหัสจะประมาณนี้เลยนะครับผมอ่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สีแดง สีน้ำเงิน สีเขียว สีน้ำเงินนะครับผมแล้วก็พอหลังจากตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วประตูก็จะเปิดนะครับ ให้ท่านผู้ชมสังเกตง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ ท่อนะครับ แดงเขียวตรงนี้นะครับ มันอยู่ข้างๆเลยเห็นไหมฮะประตูเปิดแล้วตอนแรกยังไม่เปิดนะครับ ก็จะมองยากนิดนึงเนาะเพราะว่าสีมันคล้ายๆกันนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ก็จะมีบันไดนะครับสำหรับคนที่ใช้ผลพระเนาะปีนไม่ได้ก็ขึ้นบันได นะครับ ขึ้นไปข้างบนเนาะแต่ผมปีนได้นะครับ ผมจะใช้ฟามิโก้ขึ้นไป อ่ะ นี่คือนะครับหน้าตานะครับ นี่นะผมซูมให้ดู นี่คือหน้าตาห้องดันเจี้ยนของเราในส่วนของโลกสองเนาะอ่ะฮะก็จะมีสองห้องนะครับ ก็คือสามารถลงพร้อมกันได้กับเพื่อนๆเนาะสี่คนนะครับ โดยการที่ ตัวหัวห้องเนี่ยจะอยู่ที่สีฟ้านะครับผมสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ ก็สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นหัวห้อง ต้องหัวห้องเนี่ยต้องมีในส่วนของไมโครชิปก็คือเป็นตั๋วนะครับเข้าดันเจี้ยนนั่นเองต้องมีเลย แต่เพื่อนๆไม่ต้องมีก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยว เราจะแนะนำนะครับในส่วนของว่าดันเจี้ยนเนี่ยมีดันเจี้ยนไหนบ้างเนาะ ให้ อันดับแรกเลยให้เรา มาคุยกับคนนี้นะครับ สักครู่เนาะ อ่ะคุยกับคนนี้ไปครับ กดปกติ นะครับ ก็ตรงนี้นะครับมันจะมีให้เลือก ดันนะครับ ก็สำหรับใครที่ใช้ผลไฟเนาะจะทำผลตื่นกับไฟก็กดที่ไฟน้ำแข็งนะครับ ก็กดที่น้ำแข็งถ้ามีมีอีกครับกดต่อไปนะครับ ก็จะมีผลควาร์กผลแสงนะครับ ผล ผลมืดนะครับ ผล dark เนาะแล้วก็ผล spider ผลแมงมุมนะครับ มีอีกนะครับ ก็เป็นผล สายฟ้าเนาะผล rumble นะครับ แล้วก็แมกมานะครับผม อ่า แล้วก็มีผล sand นะครับ มีผล ผลพระนะครับ จะมีประมาณนี้นะครับ ในส่วนของตัวผลโมจิผลฟีนิกซ์นะครับผมไม่ต้องห่วงนะทำไมหาไม่เจอนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ อ่ามันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะเขียนว่าล็อกอยู่นะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ทำ quest นะครับ เราต้องการทำ quest ก็คือเราต้องไปทำปลดล็อกที่โลกสามนะครับ เกี่ยวกับผลดันโมจิเนาะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้ทำนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองซื้อสักอันแล้วกัน ในการซื้อเนี่ยเราจะใช้เงินเบลีเนาะ ค่าเงินเบลีนะครับ หนึ่งแสนต่อสองชั่วโมงนะครับ เราจะซื้อได้หนึ่งทีเนาะ แต่ถ้าเราใช้ผลโมจินะครับ อ่า ระดับเนี่ยฮะ เกลือๆนะครับ สามารถซื้อได้ อ่ะ เดี๋ยวผมเอาให้ดู อันเนี้ยจะซื้อได้ตลอดเลยครับ ถ้าเราใช้ผลนี้ซื้อ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ผลนี้ซื้อเนาะ วิธีก็คือเราถือไว้นะครับ แล้วก็กดคุยนะครับ กับตัวตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเลือกดัน อ่ะ เดี๋ยวผมเลือกดันแรกแล้วกันเนาะ ดันไฟนะครับ อ่ะ เรากดซื้อ อ่ะ ซื้อแล้วนะครับ หน้าตาของมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม ก็เริ่มแรกเลยเราให้เข้าในวงนี้ไปเลยฮะ พอเข้าเสร็จปุ๊บเรากดเนี่ยเป็นเป็นมือเปล่านะครับ กดเป็นตุ่มเขียว อ่ะ แต่กดก่อน อ่ะ นี่คือกดแล้วนะครับ กำลังโหลดแมป สักครู่ครับ อ่า ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ตัว อ่า ดันเจี้ยนนะครับผม ก็เราก็จะมี มันจะมีเวลานะครับ ให้ อ่ะ มันจะมีมอนออกมาเห็นไหมมันก็จะมี มีเวลานะครับ สิบสอง นาที เราต้องทำเวลาให้ครบตามเวลาที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็อีกสิ่งสำคัญเลยคือห้ามตายนะครับ ต้องไม่ตายเด็ดขาดนะครับ ถ้าตายคือเราจะจบเลยเนาะในด่าน อ่ะ เดี๋ยวผมขอ อ่ะ ตี ตีมอนสักครู่นะครับ สักครู่นะ มันก็ให้ตีไปนะครับตีก่อนมันจะหมดแล้วพอหมดปุ๊บ พอหมดปุ๊บมันก็จะให้ไปเกาะต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูให้หมดแล้วนะครับในในส่วนของผลปีศาจที่ผมใช้นะครับ ในการลงดันตอนนี้ก็คือผมใช้ผลเลิฟอยู่นะฮะ ผลเลิฟก็เป็น skill หมู่ค่อนข้างดีนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ถ้าจะลงในส่วนของตัวดันเจี้ยนตัวนี้นะครับ ผมต้อง ต้องไอ้นี่เลยนะครับ ต้องต้องใช้ผลของมันสมมติลงผลไฟนะครับ เราก็ต้องใช้ไฟในการผลไฟในการลงนะครับเราเพื่อจะได้ warp ไปอัพได้นะฮะ อ่า อันนี้ ส่วนเกาะหนึ่งเรียบร้อยครับ เราจะไปเกาะสองกัน อ่า บินไปเลย แล้วก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลยก็คือตีบอสให้หมดเนาะ ไอ้ตีมอนให้หมดเนาะ นะครับ ตีก่อนครับ สิ่งสำคัญคือเราต้องถ้าลงกับเพื่อนก็จะดีเนาะช่วยกันตีนะครับ ถ้าคนเดียวมันก็จะลำบากหน่อยนะครับสำหรับแรกๆนะครับ มันจะลงค่อนข้างใช้เวลาค่อนข้างนานหน่อยนะครับ แต่ผมก็มีเพื่อนกู้ใจของผมอยู่นะครับ โดนนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเร่งเวลาไปนะครับ อ่ะอันนี้เราสามารถไปอีกเกาะหนึ่งได้แล้วนะครับแล้วก็อ่ะบินไปเกาะที่สามเลย นะครับผม บินไปเลยครับ แล้วก็จะมาในส่วนของตัวเกาะที่สามต่อนะครับแล้วก็ตี monster ให้หมดเช่นเคยนะครับ อ่าตรงนี้เรามาในส่วนของตัวหมดแล้วเนาะนะครับแล้วก็ จะไปยัง เกาะไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน อ่าเกาะนี้นะครับเกาะที่สี่ นะครับไปที่เกาะที่สี่ได้แล้วนะครับ อ่าปลาครับในส่วนของเกาะที่สี่ เช่นเคยครับตีมอนให้หมดนะครับ อ่าเราตีมอนกันต่อนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับในส่วนของเกาะที่สี่นะครับทีนี้ เราจะไปในส่วนของเกาะ สุดท้ายนะครับเดี๋ยวผมหาก่อน อ่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะไปในส่วนของเกาะสุดท้ายกันนะครับ อ่าเรามาในส่วนของกรอบสุดท้ายนะครับกรอบที่ห้าตรงนี้ก็จะจัดการเหมือนเดิมครับแล้วก็สุดท้ายก็คือจะมีบอสมาเนาะเราก็จะจัดการบอสนะครับ ให้เสร็จสิ้นนะครับ มันค่อนข้างกระจายนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับสักครู่ อันนี้เราวางเนาะเราลงลาวาไม่ไหวนี่บอสมาบอสมันก็จะใช้ในส่วนของทั้ง skill ปกติเลยของผลไฟเนาะแล้วก็เป็นในส่วน skill ผลตึงทีนี้เราต้องระวังมันให้ดีนะครับแล้วก็จัดการบอสเลยนะครับจัดการให้ได้นะครับ ผมก็เอาหมัดไฟไว้มันก็น่าจะสูสี ก็นะเอาเรื่องครับ ตีบอสอยู่ ไม่โดน skill แรงมาก อยากไปมองช้าง บอสไหนครับ บอกว่านู่น ขึ้นมาที่ มันไม่ยอมที่มันจะไปนะทุกคน เดี๋ยวไปลองดู จะทำไม่ดีต่อที ลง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  เราตีไปก่อนครับ ใกล้ตายแล้ว เฮ้ย โอ้ไม่กรอดตาย อ่านะครับก็นี่คือถ้าตายมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ พลาดนะครับไปลงลาวาเฉยนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองตัดภาพนะครับในส่วนของที่ชนะก็จะได้เป็นในส่วนของตัวอ่าถ้าสมมติเราชนะนะครับเราก็จะได้ในส่วนของแฟกเน้นนะครับคือค่าเงินสีม่วงนะนะครับอยู่ที่ หนึ่งพัน นั่นเองนะครับ เมื่อกี้พลาดท่าลงลาวาตายเฉย นะครับก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวผมลองลงทุกแมปเลยแล้วกันเนาะเมื่อกี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าตัวดัน นะครับสุดท้ายนะครับก็คือตีบอลแล้วถ้าตีเมื่อกี้เลื่อนเหลือนิดเดียวนะครับถ้าตีถ้าตีได้เนี่ย นะครับผมมันก็จะได้ fragment นะครับใครส่วนใครที่ใช้ผลไฟเนี่ยมันจะ warp นะครับไปยัง เอ็น พี ซี นะครับที่สามารถ คุยกับเขาแล้วก็ up skill เป็นผลตื่นได้นะครับแล้วก็แต่ถ้าใครไม่ใช้ผลไฟเนี่ยใช้อย่างผมเนี่ยใช้ผล love นะครับก็จะถูก warp มาทางมายังเกาะเกาะแรกนะครับเกาะที่เรามานะ warp กลับมายังเกาะ Port Town เนาะนะครับแล้วก็ อ่านั่นแหละครับแล้วก็จะได้ค่า fragment fragment มาแทนนะครับ หนึ่งพัน นะครับก็ แนะนำนะครับถ้าลงกับเพื่อนได้ก็จะดีมากนะครับก็จะช่วยกันตีเนาะเพราะว่ามอนมันก็ น่าผมรู้สึกว่ามันความถึกมันน่าจะเท่าเดิมนะครับนะฮะก็ช่วยกันตีนะครับลงสี่คนก็จะ ชิวๆนะครับผมถ้าลงคนเดียวก็ จะไม่ไม่ไม่จะลำบากนิดนึงนะครับ จะค่อนข้างใช้เวลานานนิดนึงอย่างผมเมื่อกี้ผมก็พลาดท่าลงลงลาวาไปหน่อยนะครับไม่งั้นก็น่าจะเห็น frag ทำ fragment ให้เห็นได้นะครับว่าจะได้ fragment มาเนาะ นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมจะมาลงนะครับให้ครบทุกดันนะครับก็สำหรับผลไฟนะครับลงไปแล้วก็จะเจอบอสนะครับเจอบอสไปแล้วเนาะนะครับผมใช้ในส่วนของตัว skill ค่อนข้างที่จะโหดเลยทีเดียวนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ